ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft ในเกาะของซารีน่านะครับนะเกือบลืมแน่โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้มีการเปลี่ยนแปลงกันไปที่เรียบร้อยต้นไม้ตรงนี้เราก็โตแล้วนะ นี่เรามีเครื่องปั๊ม stone หินกันแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดู มีคนคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพคอมเมนต์ให้เนาะมีคนให้บอกว่าเอาน้ำมาทำข้างๆแบบนี้นะครับ เวลาแบบตกไปเนี่ยมันจะได้ขึ้นมาได้แบบนี้เนาะก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ยนะจนจำ part ที่แล้วได้ไหมที่เราจะทำตรงนี้ให้เป็นแบบปลูกอาหารเนี้ยแล้วมาตรงนี้วิลเลเจอร์ก็นอนนะฮะนี่เปิดตรงนี้ปุ๊บมันจะมีถังที่มีลาวาอยู่ตรงนี้นะฮะผมก็เอามันมาไปทำเครื่องทำ stone ใครก็ทำเป็นละเนาะเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวเราจะไปสำรวจตรงนู้นนะครับเกาะนู้นเนาะทำเบ็ดตกปลาได้แล้ว เราทีนี้เราก็ไม่อดตายแล้วทุกคนจริงๆเราตกปลาตรงนี้ได้นะแต่เอาไว้ทำนอกรอบดีกว่านะไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันจะมีอะไรไหมโอ้เฮ้ย Enderman ชึบชึบ ชึบ ชึบ โผล่ตรงนี้ผมได้ทำทางไว้แล้วนะเฮ้ยมีโต๊ะ craft ตรงนี้ด้วยว่ะเฮ้ยมีแครอทมีมันด้วยปลูกเป็นแครอทเลยแล้วกันตรงนี้ตรงไหนวะตรงหน้าบ้านหรือหลังบ้านวะเนี่ยหลังบ้านใช่ตรงมาโผล่ตรงสวนนะ นี่คือหน้าบ้านมีอะไรไหมไม่มีน่าจะไม่มี น่าจะไม่มีอะไร ไหนดูสิข้างในไม่มีเห็นมีอะไรเลยนะ โอ้ข้างบนเขาก็ทำสวยเนี่ย ข้างบน ไม่มี อะไรแล้วไม่มีกล่องด้วยงั้นเราจะเอาที่นี่ทำเป็นบ้านเลยดีไหม แล้วก็เราจะบูรณะตรงนี้ ให้เป็น บ้านเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ให้เป็นสวนนะครับใช่งั้นเราจะเอาตรงนี้เป็นบ้านแล้วกันนะโอเคเนาะเดี๋ยวขอย้ายของอะไรก่อน ภาพ โอเคเดี๋ยว เรามาทำความสะอาดตรงนี้กันก่อน ชึบ ดอกไม้เราจะเก็บไว้ไหม ปลูกตรงนี้กันปลูกให้เป็นที่เป็นทางนะดอกไม้พวกนี้ เฮ้ยมีกล่อง อะไรอะ โน้ตอีกแล้ว มีกล่องอย่าบอกตรงนี้ก็ไม่มี อาโถ เอากล่องมาด้วยละกัน เดี๋ยวเราค่อยแปลทีหลังเนาะ เดี๋ยวเราค่อยแปลโน้ตกันทีหลัง เราได้ ตู้มาอีกแล้ว ชึบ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 ไหนลองแปลดูซิ ทุกคนผมก็ใช้ทาง Google Translate แปลเนาะ มันเขาบอกว่าเพียงแค่ใช้ชิ้นส่วนหนึ่งในกรณีที่คุณตายกลับมารับอีกครั้ง หมายถึง ชิ้นส่วนในกรณีที่เราตายก็คือกระดูกปะ แล้วกลับมารับอีกครั้งคืออะไรชีวิตใหม่ สื่อจะสื่อถึงชีวิตใหม่ที่แบบ เราตายแล้วแล้วกลับมาเกิดตรงนี้งี้เหรอ ไม่รู้นะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรา รวบรวมโน้ตแล้วกันเนาะ โน้ตอันนี้อันที่หนึ่ง อันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่หนึ่งโน้ตที่สอง แล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว เราลืมทำไอ้ตรงนี้ ไม่ได้เลยนะ อยู่ไหนวะ ตรงนี้ซีดเรามีเยอะแยะ เอาถังน้ำมา3 4 3 4โอเค เอาซีดเรามีเยอะแยะเลย เอามันมาปลูกด้วยเวลาเผามันจะได้เยอะด้วย นะครับ เริ่มมืดกันแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวขุดตรงนี้ ชื่อ แล้วก็ อ้าว โอเค อ้าวดินนี้มันปลูกไม่ได้เหรอ ตายแล้ว โอเคเอาปักตรงนี้แล้วกันนะสว่างเหมือนกัน ตรงนี้ไม่มีน้ำใช่ไหม โอเคหนึ่งเอ้ย1 2 3 4โอเค รับรองได้น้ำชุ่มกันแน่นอน1 2 3ตรงนี้ไม่จำเป็น โอเค ได้ซีดมาด้วย โอเคเอาดินนี้เก็บไปเอาดินนี้มา ป้าบเปลี่ยนตรงนี้ โอเค ดอกไม้เราจะปลูกเป็นที่นะเดี๋ยวเราจะขยับตรงนี้ ขยับดอกไม้เข้าไป ขยับดอกไม้เข้าไปตรงนี้ อ่ะเอามีดินซ่อนตรงนี้อีก วางอีก แล้วก็ไถให้เกลี้ยงเลย ถึงตรงนี้พอ ทำไมตอนอัดคลิปมันชอบเด้งเข้ามากระจังเลย ตอนไม่อัดนี่แบบเงียบกริบนะครับ โอเคเนาะ1 3 4โอเคก็น่าจะถึงกันแล้วแหละ เดี๋ยวตรงนี้เราจะทำเป็น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ชึบ ลืมปลูกมัน เดี๋ยวข้าวค่อยปลูกแล้วกัน โอเค กลางคืนแล้ว เรามันมืดแล้วมันมืดแล้วทุกคน เอาซีดเก็บ แล้วก็ทำ เดี๋ยวทำเฮ้ยเรา คับกล่องก่อน ครับกล่องมา สัก2 อัน โอเค ตรงนี้ ขุดตรงนี้ก่อน เราเวลาเรายืน AFK แบบตรงเนี้ย เราจะทำไงดีวะ เดี๋ยวค่อยทำมาก่อนแล้วกัน เวลาเรา AFK ตรงนี้ใช่ไหม วางกล่องไงดี แบบนี้ได้ไหม ได้ เราก็ต้อง ทำแบบนี้ก่อน เอาแบบนี้ ติดตรงนี้นี่หว่า ทำไงดี ตรงนี้ใช่ไหมป้าบ นี่ก็ทางขึ้นมาแบบนี้ แล้วอันนี้ มันจะไหม้หรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะไหม้แหละทุกคน ไม้โดนลาวาก็ต้องทะลุเป็นธรรมดาเนาะ ชืบ พื้นที่ไม่พอ เฮ้ยต้องพอสิ ดินเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ โอเค ละลายเรียบร้อย หนึ่ง สอง สาม โค้งมาไหม น่าจะไม่โค้งเนาะ โอเค แล้วก็วางน้ำ แบบนี้ แล้วเราก็ ประมาณตรงนี้ อ้าว เฮ้ย ทำไมมันไปตรงนี้ อ้าว แบบนี้ก็ระแวงแล้วสิครับ เอาออกมาก่อนจ้า ไม่ได้ เดี๋ยวพัง ประมาณตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แน่ เป็นอีกแล้ว ไม่ได้วะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยกตรงนี้ให้สูงขึ้น ชึบ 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 เราต้องยกตรงนี้ให้สูงขึ้นก่อนเพื่อความปลอดภัย อย่าล้นมานะ อย่าล้นมานะ อ้าว ชิบหายแล้วล้น มันไม่ได้ว่ะ ต้องคิดระบบใหม่ละ ถอยไปอีกหนึ่งบล็อกอ่ะ ไม่อีกหนึ่งบล็อกอ่ะ หลายบล็อกเลยแหละ ปึ๊บ ลงมาตรงนี้ ล้นไหม ล้นไหม ไม่ล้น ได้แล้วทุกคน ได้แล้ว เราได้ที่ฟาร์มหินแล้วทุกคน โอเค เข้าไปใกล้ๆ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค นี่ เป็นที่ เป็นเขตอันตรายนะฮะ เป็นเขตอันตรายบอกเลย โอเค ทำมันเสร็จที่เรียบร้อย เรายืนอยู่ใกล้ๆตรงนี้ใช่ไหม แล้วพวกหญ้า ไม่ใช่พวกหญ้า พวกข้าวแล้วมันก็จะโตขึ้นด้วยนะครับ เวลาแบบเราอยู่ใกล้ๆเนาะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็เราได้บ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ก็ใครที่ชอบผลงานแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยครับนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้นอนก่อนจ้า ไม่ใช่นะครับ คลิปนี้ไปก่อนจ้า โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่อยากติดตามว่าผมมี live stream วันไหนบ้างนะครับ ก็ ไปดูกันได้ที่ใน Twitch นะครับ ตอนนี้ก็มี Twitch อะไร Twitch Twitch ที่สำหรับ stream เกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ใครที่อยากติดตามก็ไป follow กันได้นะครับ โอเค ลิงก์มีใต้ล่างคลิปนะจ๊ะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย บ่นเยอะ ชิบหายเลย